สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกครั้งนะคะ Magrood จะมาไลฟ์ให้ฟังนะคะ เป็นการแปลข่าวเก่าแต่เอามาเล่าใหม่ เพราะว่าข้อมูลในข่าวนี้ยังเป็นปัจจุบันอยู่นะคะ ยังเป็นปัจจุบัน เป็นเรื่องที่คนที่สนใจจะอยู่สวีเดนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องรู้นะคะ หัวข้อคือการสอบภาษาเพื่อขอใบอยู่ ขอวีซ่าอยู่นะคะ วีซ่าอยู่ถาวรหรือเพื่อขอสัญชาติสวีเดน มาดูรายละเอียดข่าวกันนะคะ ใครที่ฟังอยู่ช่วยแท็กเรียกเพื่อนมาดูด้วยกัน ช่วยแชร์ไปให้เพื่อนได้รับรู้ข่าวสาร เพื่อที่จะได้เตรียมตัวนะคะ แล้ว Magrood จะให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้อง เพราะว่าอีกไม่นานก็จะมีการสอบภาษาแล้วนะคะ เพื่อที่จะขอใบอยู่ถาวรและขอสัญชาติสวีเดน เพราะฉะนั้นยิ่งเตรียมตัวไวยิ่งได้เปรียบนะคะ เตรียมตัวตั้งแต่วันนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะหมายบังคับหรือไม่บังคับก็ตาม เพื่อประโยชน์ต่อตัวเราเองเนี่ยรีบเรียนภาษารอเลยค่ะนะคะ รีบเรียนภาษาเลย โอเคไหม ถ้าโอเคช่วยเขียน อค มาที ช่วยเขียน อค มาทีนะคะ โอเค น่าจะใช่อันนี้ Magrood ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่ง หัวข้อนะคะ เป็นหัวข้อข่าวเกี่ยวกับเรื่องการสอบนะคะ ตืดๆ ใส่ตรงนี้ก่อนนะคะ ห้องที่ 1 แล้วก็ห้องที่ 2 ขออนุญาตแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วก็ห้องที่ 3 เอาแค่ 3 ห้องเท่านั้นนะคะ 3 ห้อง ตืดๆ เรียบร้อยค่ะ แท็กชวนเพื่อนมา มาดูมาฟังด้วยกันเพื่อจะได้เกิดประโยชน์นะคะ Magrood พยายามกะมาตอนช่วงที่เราพักเที่ยงกันนะคะ โอเค ข่าวก็คือว่า SD om förslaget på språkkrav kan kräva mer ก็คือพรรค SD เนี่ยนะคะ เขาออกความเห็นเกี่ยวกับเรื่องข้อเสนอนะคะ ข้อเสนอเกี่ยวกับเรื่องข้อกำหนด หรือว่าเกณฑ์ด้านภาษา แล้วเขาก็ใส่เครื่องหมายคำพูดว่า kan kräva mer แปลว่าอาจจะเรียกร้องมากกว่านี้ อาจจะกำหนดมากกว่านี้นะคะ มีเกณฑ์ที่สูงกว่านี้นะคะ ข่าวนี้ออกมาเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม ปี 2023 แต่ข้อมูลยังเป็นปัจจุบันอยู่นะคะ ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายเยอะมาก เพราะฉะนั้นติดตามข่าวสารไว้นะคะ ขออนุญาตที่ข้อมูลตัวเล็กนิดนึง ถือว่าเป็นการฝึกฟังนะคะ ถ้าใครต้องการไปอ่านข่าวต้นฉบับภาษาสวีเดนนะคะ ให้ใช้คำค้นหาอันนี้เลยนะคะ SD om förslaget på språkkrav เท่านี้นะคะ ที่ช่อง svt.se นะคะ เป็นช่องสถานีโทรทัศน์ของสวีเดนของทางการ ก็บอกว่า Sverigedemokraterna är inte imponerade över förslaget om språkkrav för permanenta uppehållstillstånd som på måndagen lämnades till regeringen. พรรคนะคะ SD เนี่ยนะคะ Sverigedemokraterna เขาไม่ได้แบบว่าประทับใจหรือว่าแปลกใจหรือ ตื่นเต้นกับข้อเสนอเกี่ยวกับเรื่องเกณฑ์ด้านภาษา เพื่อที่จะขอใบอนุญาตอยู่อาศัยถาวร หรือคนไทยบางคนเรียกว่าวีซ่าถาวร ที่มีการส่งมอบให้กับรัฐบาลเมื่อวันจันทร์ เมื่อวันจันทร์นี้ก็คือวันจันทร์ของก่อนวันที่ออกข่าวนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า เขาบอกต่อว่า Har man för avsikt att bo i Sverige Har man för avsikt att bo i Sverige permanent ska man nog lära sig svenska lite bättre än så, säger Ludvig Aspling, SD, migrationspolitisk talesperson นะคะ นายลุดวิก อัสปลิง ซึ่งเป็นสมาชิกพรรค SD ซึ่งเป็นโฆษกนะคะ ทางด้านนโยบายเรื่องกรมเรื่องการตรวจคนเข้าเมือง นโยบายการย้ายถิ่นฐาน เขากล่าวมาว่า ถ้าสมมุติว่ามีเจตนาที่อยู่ประเทศสวีเดนถาวรเนี่ยนะคะ ก็น่าจะเรียนภาษาสวีเดนให้ดีกว่านี้นะนะคะ อันนี้คือคำกล่าวของเขา แล้วเขาก็กล่าวเกี่ยวกับเรื่องสอบนะคะเขาบอกว่า Det är ett digitalt prov i två delar som utredaren Fredrik Fritz föreslår นะคะ ett delprov om det svenska samhället och ett delprov om det svenska språket นะคะผู้ที่ทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงในหัวข้อนี้ในประเด็นนี้ชื่อว่าเฟรดริก แล้วนามสกุลของเขาเนี่ยนะคะ Fries คาดว่าเป็นนามสกุลจากฮอลแลนด์หรือไม่งั้นก็เยอรมันนะคะ ถ้าออกเป็นภาษาทางนู้นน่าจะออกเป็นฟริตส์นะคะ แต่ถ้าจะออกแบบคนสวีเดนก็คือฟรีเอส Magrood ไม่แน่ใจว่าออกเสียงแบบไหนขึ้นอยู่กับเจ้าตัวเขานะคะ เป็นชื่อเฉพาะนะคะ ไปต่อนะ ผู้ที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยนะคะ ที่ชื่อเฟรดริกเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลมาว่าการสอบเนี้ยเป็นการสอบทางดิจิตอลนะคะ เป็นการสอบทางคอมพิวเตอร์ทางดิจิตอลซึ่งมันจะมีอยู่ 2 ส่วนนะคะ มีหัวข้อย่อยอยู่ 2 หัวข้อ หัวข้อแรกคือเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่อง det svenska samhället เรื่องสังคมสวีเดน แล้วก็ข้อสอบย่อยส่วนที่2เนี่ยนะคะ เป็นเรื่อง det svenska språket คือภาษาสวีเดน สอบสองส่วนนะคะ ความรู้เกี่ยวกับสังคมสวีเดน แล้วก็ภาษาสวีเดนนะคะ Språknivån som satts är A2 enligt europeiska referensramen GERS Gers, vilket motsvarar steg 2 på nybörjarnivå นะคะ เขาบอกว่าระดับภาษาที่กำหนดเนี่ยนะคะ ก็คือระดับ A2 เดี๋ยวติดตามนะคะ เป็นความรู้เป็นเกณฑ์ตามมาตรฐานสากลของทางยุโรปนะคะ ซึ่งคนที่อยู่ประเทศอื่นๆ ประเทศเยอรมัน นอร์เวย์ เดนมาร์ก ฟินแลนด์เนี่ย เขามีความรู้เรื่องนี้ ดีกว่าคนที่อยู่สวีเดนนะคะ เพราะอันนี้เป็นเรื่องใหม่สำหรับคนไทยในสวีเดนนะคะ เขาบอกว่าระดับ A2 เนี่ยมันก็คือขั้นที่ 2 ของภาษาสำหรับผู้เรียนใหม่นะคะ Steg 2 på nybörjarnivå นะคะ ระดับภาษามันมีระดับเริ่มต้น ระดับปานกลาง แล้วก็ระดับสูง ไอ้ A2 เนี่ยนะคะ ก็คือระดับ A B แล้วก็ C A2 คือระดับเริ่มต้น แต่ไม่ใช่เริ่มแบบว่าเป็นไก่อ่อนนะคะ เริ่มขั้นที่ 2 นะคะ เป็นระดับขั้นที่ 2 ของผู้เริ่มต้นเรียนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดต่อนะ ติดตามช่องทางที่เห็น Magrood ไว้นะคะ Det innebär bland annat det innebär att bland annat kunna förstå meningar som rör omedelbara behov och i enkla termer kunna beskriva delar av sin egen bakgrund. ไอ้ระดับ A2 นะคะ เขาอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมว่า det innebär att มันหมายความว่านะคะ ถ้าได้ความรู้ระดับ A2 เนี่ยคุณจะต้องสามารถเข้าใจประโยคนะคะ แล้วก็วลีสำนวนที่พบเห็นได้บ่อย Vanliga แปลว่าพบเห็นได้บ่อยเป็นธรรมดาทั่วไปนะคะ แล้วก็ที่เกี่ยวข้องกับความจำเป็นเฉพาะหน้า ความจำเป็นเฉพาะหน้า เช่นอะไรพูดง่ายๆนะคะ ขออนุญาตใช้คำไม่สุภาพ ปวดขี้ปวดเยี่ยวหิวข้าวเนี่ยจะต้องสามารถสื่อสารได้นะคะปวดท้องต้องการหาหมอตรงนี้ระดับ A2 ควรจะสามารถสื่อสารตรงนี้ได้นะคะ ต่อไปเราจะต้องสามารถใช้คำศัพท์ง่ายๆ ในการที่จะอธิบายเล่าเกี่ยวกับเรื่องพื้นเพความเป็นมาของเราได้ ก็คือสื่อสารได้ในระดับง่ายๆ ในระดับง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันอีกว่าระดับต่างๆ A1 A2 B1 B2 C B1 B2 C1 C2 คืออะไร ต่อไปข่าวนะคะเขาบอกว่า ska inte påverka asylinvandrare men SDs migrationspolitiske talesperson tycker att nivån verkar för lätt. Man kan nog kräva lite mer, säger Ludvig Aspling. เขาบอกว่าไอ้ระบบตรงนี้นะคะ เรื่องการบังคับให้สอบเนี่ยนะคะ มันจะไม่ส่งผล คือข่าวตรงนี้คือถ้าจะขอใบอยู่ถาวรนะคะ ถ้าจะขอใบอยู่ถาวร หรือใบอนุญาตอยู่อาศัยถาวร permanent uppehållstillstånd หรือ PUT PUT เนี่ยนะคะ ถ้าจะขอเนี่ยเขาจะให้สอบ แต่เขาบอกว่ากฎตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ส่งผลกระทบต่อผู้ย้ายถิ่นฐานอันเนื่องมาจากการลี้ภัยนะคะ เดี๋ยวจะอ่านรายละเอียดว่าทำไม แต่ยังไม่ต้องไปอิจฉาเขานะคะ ยังไม่ต้องไปอิจฉาเขาเดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะคะเขาบอกว่าโฆษกนะคะ เกี่ยวกับนโยบายเรื่องการย้ายถิ่นฐานนโยบายตรวจคนเข้าเมืองของพรรค SD เนี่ยนะคะ เขาคิดว่าเกณฑ์ภาษาที่สวีเดนตั้งเนี่ยนะคะ หรือเกณฑ์ภาษาตรงนี้เนี่ย Verkar för lätt ดูท่าทางง่ายเกินไป Verkar แปลว่าดูท่าทาง för แปลว่าเกินไป lätt แปลว่าง่าย ดูท่าทางมันง่ายเกินไปนะคะ Man kan nog kräva lite mer, säger Ludvig Aspling. คุณลุดวิกเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆ แล้วมันน่าจะตั้งเกณฑ์สูงกว่านี้ได้นะ น่าจะกำหนดกฎเกณฑ์ให้สูงกว่านี้มากกว่านี้ได้นะ เพราะว่าเหตุผลที่เขาพูดอย่างนี้นะคะ Magrood เพิ่งไปค้นข้อมูลว่าประเทศอื่นๆ ประเทศนอร์เวย์ เดนมาร์ก ฟินแลนด์ เยอรมัน เกณฑ์เขาสูงกว่านี้นะคะ ประเทศเหล่านั้นเนี่ยคืออย่างน้อยเลยต้องได้ระดับ B1 B1 คือขั้นสูงขึ้นไปอีกหนึ่งสเต็ป แล้วเยอรมันเขาจะมีแบบทางด่วนนะคะ คือจะต้อง C1 นะคะ เดี๋ยวไปดูกันต่อ เขาบอกว่า แล้วนายคนนี้ก็บอกต่อนะคะ Speciellt eftersom vi nu kommer rikta oss mot de som kommer som arbetskraftsinvandrare. Och där kommer Sverige vara mer selektivt i framtiden, alltså personer med högre utbildning. โดยเฉพาะ คือประเด็นเขาบอกว่าควรจะมีเกณฑ์ภาษาที่สูงกว่านี้นะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเราจะโฟกัสไปยังบุคคลที่มาเพื่อทำงานนะคะ ผู้ย้ายถิ่นฐานเพื่อทำงานนะคะ ซึ่งในประเด็นนี้กลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยนะคะ ในอนาคตเนี่ยประเทศสวีเดนจะคัดสรรมากขึ้น selective selective แปลว่าเลือก จะเลือกมากขึ้นนะคะ Alltså personer med högre utbildning เขาก็บอกว่ากล่าวคือคนที่มีการศึกษาระดับสูงนะคะ ระดับสูงกว่าปกติทั่วไป ระดับสูงนะคะ Han menar att de nya kunskapskraven inte kommer träffa asylinvandrare då de enligt Tidöavtalet i regel inte ska få permanenta uppehållstillstånd i framtiden. นายคนนี้เขาบอกว่าเขาหมายความว่าไอ้เกณฑ์เรื่องความรู้เนี่ยนะคะ ข้อกำหนดเกี่ยวกับเรื่องความรู้ทางด้านสังคมทางด้านภาษาที่ Magrood เคยทำไลฟ์มาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเกณฑ์ตรงนี้เนี่ยมันจะไม่โดนผู้ย้ายถิ่นฐานในฐานะผู้ลี้ภัยหรอก มันไม่กระทบเขา เพราะอะไรคะ เหตุผลเพราะว่าตามสัญญาหรือข้อตกลง Tidö ที่เป็นข้อตกลงระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลกับพรรค SD เนี่ยเขาเนี่ยกำหนดกฎเกณฑ์มาว่านะคะ ผู้ที่ลี้ภัยเนี่ยนะคะ ผู้ที่มาในฐานะผู้ลี้ภัยเนี่ยในอนาคตเขาจะไม่ได้ใบอยู่ถาวร เขาจะไม่ได้ใบอนุญาตอยู่อาศัยหรือวีซ่าถาวรนะคะ ไปดูต่อค่ะว่า De kommer istället få göra den här typen av prov när de ska få medborgarskap. Det kommer finnas ett språkkrav där. แต่ว่าคนกลุ่มนี้กลุ่มผู้ลี้ภัยเนี่ยนะคะ แทนที่จะมาสอบภาษาเพื่อขอวีซ่าถาวร เนื่องจากเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะได้วีซ่าถาวรในอนาคตนะ เขาก็จะต้องสอบภาษาตอนที่เขาจะขอสัญชาติแทน คือเลื่อนเวลาออกไปเท่านั้นเองนะคะ คือพวกเขาเนี่ยจะได้ทำการสอบชนิดนี้ตอนที่จะขอสัญชาตินะคะ ซึ่งเมื่อคนกลุ่มนี้จะขอสัญชาติมันก็จะมีข้อกำหนดด้านภาษา โอเคนะ ต่อไปดูรายละเอียดกันต่อนะคะ เขาบอกว่า SD เขาบอกว่า borde gå att införa innan 2027 พรรค SD บอกว่ามันควรที่จะ borde นะคะ เป็นช่องอดีตของ bör นะคะ ใครที่อยากจะเรียนภาษาสวีเดนอย่างละเอียดนะคะ อย่างละเอียดลึกซึ้งมากๆ แนะนำให้มาสมัครเรียนได้นะคะ คืออันนี้จะเป็นพื้นฐานสองเล่มนี้ Magrood ไม่รู้ว่าเล่มเหลืองอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะคะ คือไม่ว่ากฎจะมายังไงนะคะ ถ้าเราเตรียมความพร้อม ถ้าเราเตรียมความพร้อมด้วยสำเนียง สำเนียงและไวยากรณ์ ภาษาสวีเดนในชีวิตประจำวันและไวยากรณ์ กฎระเบียบจะออกมายังไง เราก็ไม่กลัว เราก็ไม่กลัวนะคะ เพราะว่าความรู้สองอย่างนี้เป็นพื้นที่ดีมากๆ ที่จะให้ไปต่อได้นะคะ โอเค มีคำถามมาว่าเรื่องใบขับขี่ Magrood ก็มีตัวช่วยเยอะนะคะ ติดต่อมาได้ ทั้งภาษาและใบขับขี่ติดต่อ Magrood มาได้ ไปต่อนะ เขาบอกว่า borde gå att införa innan 2027 มันควรที่จะนำมาใช้ได้ก่อนปี 2027 นะ อันนี้คือความปรารถนาของพรรค SD นะคะ Utredningen om kunskapskrav för permanenta uppehållstillstånd bygger på Migrationskommitténs förslag från 2020 och tillsattes av den förra regeringen. Men nuvarande regering har för avsikt att gå vidare med förslagen som nu ska skickas på remiss นะคะ เข้าใจไหม ฟังแล้วเข้าใจไหมคะ ถ้าเข้าใจเขียนขอจอมา ถ้ายังไม่เข้าใจเขียนยอยักษ์มา เดี๋ยวจะแปลให้ฟังอย่างละเอียดนะคะ คุณแม่หิวข้าวใช่ไหมคะ เตรียมก่อนเดี๋ยวไปนะคะ <laughs> เราจะเจอกันตอนกินข้าวนะคะ การตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องเกณฑ์ทางด้านความรู้นะคะ ในการที่จะขอใบอนุญาตอยู่อาศัยถาวรเนี่ย มันมีพื้นฐานมาจากข้อเสนอของคณะกรรมการเรื่องตรวจคนเข้าเมืองตั้งแต่ปี 2020 แล้ว คือที่นี่เขาทำงานมีขั้นตอน ตอนแรกมีข้อเสนอชุดเล็ก มาข้อเสนอชุดใหญ่ มีตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วส่งไปให้หน่วยงานตรวจสอบศึกษาผลกระทบต่างๆ เยอะแยะมากมาย ก่อนที่จะออกเป็นกฎหมาย เขาไม่ได้ออกแบบปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เลยนะคะ ที่นี่ก่อนจะออกกฎหมายเนี่ยเขามีขั้นตอนยาวมาก เป็นสายมายาวมากนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของสายทางสายน้ำนะคะ โอเคนะ ซึ่งคณะกรรมการนี้เนี่ยนะคะ มีการจัดตั้งแต่งตั้งโดยรัฐบาลชุดที่แล้ว แต่รัฐบาลชุดนี้นะคะ มีเจตนาที่จะนำข้อเสนอนี้ไปทำต่อ ไปปฏิบัติต่อ แล้วตอนนี้ก็กำลังส่งเรื่องต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ ศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ที่นี่เขาจะต้องดูผลกระทบ กฎหมายที่จะออกมาเขาต้องดูผลกระทบเยอะแยะมากมายนะคะ ไปต่อนะ På måndagen kom beskedet att det kan dröja till 1 juli 2027 innan kunskapskraven för permanenta uppehållstillstånd blir verklighet นะคะ เมื่อวันจันทร์นี้หมายถึงวันจันทร์ช่วงที่เขาออกข่าวเนี่ยนะคะ มีผลออกมาว่าอาจจะล่าช้าไปจนถึงวันที่ 1 กรกฎาคม 2027 นะ อาจจะต้องรอถึงวันที่ 1 กรกฎาคม 2027 นะ ก่อนที่จะนำเรื่องข้อกำหนดกฎเกณฑ์เกี่ยวกับความรู้ทั้งสังคมและภาษาเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะขอใบอนุญาตอยู่อาศัยถาวรเนี่ยมาใช้ได้จริง ฟังแล้วเข้าใจไหมถ้าเข้าใจเขียนขอจอ ถ้าไม่เข้าใจเขียนมอมานะคะ เพราะประโยคภาษาสวีเดนมันซ้อนกันแล้วซ้อนกันอีก พูดง่ายๆก็คือว่า กว่าตรงนี้จะนำมาใช้จริงได้ก็คือ 1 กรกฎาคม 2027 นะคะ ที่เขาพูดกันมา แต่โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ เราคนพุทธรู้ดีว่าโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนไปต่อนะคะ แล้วเขาก็บอกว่านะคะ Det tar tid att få fram ett bra prov som är rättssäkert och när man gjort det bör man också pröva det på olika testgrupper, säger Fredrik Fritz นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่มีส่วนร่วมนะคะ เขาบอกว่าการที่จะออกแบบข้อสอบที่ดี แล้วก็มีความยุติธรรม เป็นไปตามหลักการของนิติรัฐ เชื่อถือได้ยุติธรรม rättssäkert เป็นคำที่ Magrood ชอบมากนะคะ เป็นคำที่ Magrood ชอบมาก แล้วเป็นคำที่ทำให้ Magrood ชอบที่จะอยู่ประเทศสวีเดนนะคะ คือระบบกฎหมายคือเขาจะทำอะไรเนี่ยเขาจะแบบให้มันมั่นใจแล้วก็ยุติธรรมนะคะสรุปว่าการที่จะออกแบบข้อสอบให้มันเชื่อถือได้ยุติธรรมมั่นใจได้เนี่ยนะคะ มันใช้เวลา มันใช้เวลานะคะ จะไม่ค่อยเจอประเด็นที่ว่าที่สวีเดนมีข้อสอบที่แบบออกข้อสอบมาโง่ๆอะไรอย่างเงี้ยหรือข้อสอบที่แบบฮะอย่างนี้ได้ด้วยเหรอไม่ค่อยเจอ เพราะกว่าที่เขาจะเอามานำมาใช้จริงเนี่ยเขามีการตรวจสอบเยอะมากนะ แล้วเขาก็บอกว่าเวลาที่กว่าจะออกข้อสอบแบบนี้มาได้เนี่ยมันต้องใช้เวลา แล้วพอออกมาแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ควร ตอนนี้เขาใช้ bör bör ควรเป็นรูปปัจจุบัน เราก็ควรที่จะเอาข้อสอบนี้มาทดลองใช้กับกลุ่มทดลองต่างๆ อันนี้เป็นความรู้รอบตัวนะ ข้อสอบใบขับขี่ภาษาข้อสอบใบขับขี่ของสวีเดนเนี่ยนะคะ จริงๆ ข้อสอบมันมี 70 ข้อที่เราจะต้องทำ แต่เขานับคะแนนให้แค่ 65 คะแนน เหตุผลเพราะว่าอีก 5 ข้อมันเป็นทดสอบใช้ เอามาทดลองใช้ เขาเอานักเรียนที่มาสอบใบขับขี่ปัจจุบันเนี่ยเป็นหนูลองยา ก่อนที่เขาจะมาให้หนูลองยาเนี่ยเขาให้กลุ่มอื่นทดสอบไปแล้ว แล้วเขาเอามาให้คนจริง ๆ ที่เตรียมอ่านทฤษฎีมาเพื่อทำข้อสอบเนี่ยมาทดสอบทำจริง ๆ ว่า เอ๊ะ การออกแบบข้อสอบนี้มันถูกต้องไหมนะคะ คนอ่านอ่านเข้าใจไหม ตอบได้ตามข้อประสงค์ของเขาไหมนะคะ อันนี้คือเหตุผล แล้วอันนี้คือระบบการออกข้อสอบของสวีเดนนะคะ ว่า โดยเฉพาะข้อสอบประเภทพวกนี้นะคะ ที่ทางแบบว่าส่วนกลางเขาออกมา มันจะต้องแบบเชื่อถือได้นะคะ จะเป็นแบบนี้เยอะ โอเคนะ มันก็เลยต้องใช้เวลานะจ๊ะ ต่อไปไปต่อค่ะ Ludvig Aspling är skeptisk till tidsramen. Jag skulle tro att det går att lösa betydligt snabbare än så. แต่ว่า Ludvig Aspling ซึ่งเป็นนักการเมืองพรรค SD นะคะ เขาแบบรู้สึก skeptisk ว่าไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ รู้สึกไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องเกณฑ์เวลาตรงนี้นะคะ เรื่องกรอบเวลาตรงนี้ แล้วเขาก็กล่าวว่า Jag skulle tro att det går att lösa betydligt snabbare än så. ผมคิดว่านะ มันเนี่ยน่าจะแก้ไขปัญหานี้หรือว่าออกข้อสอบนี้ให้มันได้เร็วกว่านี้ มันน่าจะมีทางออกที่จะทำให้เริ่มใช้กฎหมายตัวนี้ได้เร็วกว่านี้ แล้วก็มีเพิ่มเติมอีก 2 บรรทัด Magrood ไม่ได้ถ่ายรูปมาเพราะว่ามันอีกนิดเดียว เดี๋ยวเอามาให้ครบแล้วกันเพื่อความถูกต้องนะคะ เขาก็ถามว่า Skulle ni kunna gå med på att det dröjer till 2027 แล้วนักข่าวก็ถามว่า แล้วพวกคุณเนี่ยจะยอมรับไหม จะโอเคไหม ถ้าสมมติว่ามันต้องรอจนถึงปี 2027 ถึงจะมีการสอบนะคะ เขาบอกว่า Det får vi se, det är för tidigt att säga. อันนี้เป็นการตอบที่ดีนะคะ ถ้าใครไม่อยากฟันธงอะไรบอกว่า Det får vi se ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะ Det är för tidigt att säga มันเร็วเกินไปที่จะตอบนะคะ ที่จะกล่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ จบแล้วนะคะ เดี๋ยว Magrood ให้ดูคร่าวๆ แล้วจะที่เพจของ Magrood นะคะ จะมีข้อมูลตรงนี้ว่าเกณฑ์ความรู้ทางด้านภาษานะคะ ว่าระดับคนสวีเดน คนไทยในสวีเดนจะไม่ค่อยคุ้น แต่คนไทยในประเทศอื่นจะคุ้นกันดีนะคะ ประเทศแถบยุโรปนะคะว่า A1 A2 B1 B2 C1 C2 มันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวทำไลฟ์ต่างหากอีกแล้วกันเนาะ ติดตามไว้นะคะ ติดตามไว้ แล้วมาดูไลฟ์กันต่างหากว่าระดับต่างๆ เนี่ย คือมันจะต้องรู้ระดับไหน ต้องสื่อสารได้ระดับไหนนะคะ แล้ว Magrood ก็จะมีเปรียบเทียบให้ดู ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลไม่เป็นทางการนะคะ สมัยก่อนเนี่ยเขามีการเปรียบเทียบว่า SFI ระดับไหนเทียบเท่ากับมาตรฐานสากลระดับไหน แต่เขาเลิกทำไปแล้ว ก็ไม่ทราบว่าเพราะอะไรนะคะ ไม่ทราบว่าเพราะอะไร ไม่ทราบว่าเพราะ SFI คือข้อสอบตรงนี้วัดความรู้ตรงนี้มันเป็นการความรู้องค์รวมน่ะนะคะ มันเป็นความรู้องค์รวม มันไม่มีว่าอ่านเล่มนี้แล้วจะไปสอบได้ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ มันเป็นเขาดูวัดความสามารถในการสื่อสารฟังพูดอ่านเขียนนะคะ มองดูว่าคุณจะเอาตัวรอดได้ในสถานการณ์ไหนบ้างนะคะ แต่ในอนาคต Magrood มีโครงการที่จะเปิดสอนคอร์สเพื่อเตรียมตัว เตรียมตัวนะคะ หาความรู้ให้ได้ระดับที่ระดับถึงเกณฑ์ แต่ไม่ได้เป็นการแบบว่าพาติวข้อสอบนะคะ แต่จะให้ใช้ภาษาได้อย่างมีประสิทธิภาพกันจริง ๆ นะคะ ในอนาคตตอนนี้ยังไม่สอน ตอนนี้ Magrood สอนคอร์สอื่นก่อนนะ ตอนนี้ Magrood ปูพื้นนะ ปูพื้น ปูพื้นคืออันนี้มันคือพื้น ไม่ว่าคุณจะไปไหน พื้นสองอย่างนี้ต้องมีนะ ไวยากรณ์กับสำเนียงนะคะ Magrood จะช่วยปูพื้นให้ก่อนนะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่มาสวีเดนไปเรียน SFI ฟรีอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าอยากเรียน SFI ให้มีประสิทธิภาพ เพราะว่า SFI ที่นี่เขาจะสอนเป็นภาษาสวีเดน แล้วเราไม่ได้ภาษาสวีเดน ไปนั่งเรียนภาษาสวีเดน แล้วฟังคำอธิบายเป็นภาษาสวีเดน เราจะเก็บได้มากน้อยเท่าไหร่คิดเองแล้วกันนะคะ แต่ถ้ามาเรียนกับ Magrood ใช่ไหมมาเรียนคอร์สนี้กับ Magrood นะคะ คุณจะไป SFI ได้เร็วมาก เร็วมาก อันนี้คือเสียงนักเรียนที่มาเรียน แล้วตั้งใจเรียนนี่คือเขาเรียน SFI จบเร็วมาก แล้วเรียนอย่างสนุกสนานนะคะ คนเมื่อก่อนนะคะ เรียน SFI มาตั้งนาน สอบไม่ผ่านสักที เรียนไม่จบ พอมาเรียนคอร์สไวยากรณ์กับ Magrood แล้ว สอบจบได้สบายๆ คือของมันดีจริง ลองไปถามคนอื่นๆดูนะคะ ถ้า Magrood พูดแล้วอาจจะดูไม่น่าเชื่อถือนะ โอเค เดี๋ยวติดตามกันไว้แล้วมาดูกันต่อนะคะ คอร์สของ Magrood ตอนนี้มีแพ็กเกจใหม่นะคะ แพ็กเกจใหม่เพื่อคนไทยปกติ Magrood จะไม่พูดว่าทำสิ่งนี้มาเพื่อช่วยเหลือคนไทย Magrood ไม่ได้มองว่าตัวเองช่วยใครนะคะ Magrood มองว่ามันเป็นการเอาคุณค่าของเรามาแลกเปลี่ยนกัน Magrood ถนัดด้านภาษานะคะ คุณถนัดอย่างอื่นไปทำอย่างอื่น แล้วเอาคุณทำอย่างอื่น แล้วสิ่งตอบแทนที่คุณได้มาจากคุณค่าที่คุณมอบให้เขาก็คือเงินใช่ไหมแล้วคุณต้องการคุณค่าที่ Magrood มีคือความรู้ทางด้านภาษานะคะ แผนที่ภาษาสวีเดนนะคะ แล้ว Magrood ถึงฝั่งแล้ว ถึงฝั่งแล้ว ความรู้ภาษาสวีเดนของ Magrood ระดับคือ ถ้าจะให้วัดเองน่าจะเป็นระดับ C2 C2 คือระดับ C2 คือเชี่ยวชาญเข้าใจสื่อสารได้แทบทุกอย่างอย่างง่ายดายแยกแยะความหมายที่ใกล้เคียงกันได้ อันนี้ไม่ได้ยกหางตัวเองนะคะ เพราะว่าอาชีพปกติ Magrood คือเป็นอาชีพล่าม แล้วเป็นล่ามไทยสวีเดน คนเดียว คนเดียวในประเทศสวีเดนหรือคนเดียวในโลกก็ว่าได้นะคะ ระหว่างภาษาสวีเดนกับไทยที่มีใบรับรองคุณภาพจากทางการนะคะโอเคนะ ผ่านมาแล้ว 10 กว่าปีก็ยังมีอยู่คนเดียวนะคะ ยังไม่มีคนอื่นสอบได้นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากจะถึงฝั่งนะคะ แล้วอยากจะเดินทางลัดตัดตรงนะคะ คิดเองแล้วกันว่าจะเดิน จะหาทางเองหรือจะเดินตามคนที่เขาถึงแล้ว แล้วเขาวาดแผนที่ไว้ให้นะคะ เขาแบบเตรียมไว้ทุกอย่างแล้วเรามารับความรู้นะคะเขาเตรียมอาหารไว้ให้หมดแล้ว เตรียมแผนที่ไว้แล้วว่ากินจานนี้ก่อนนะ แล้วไปจานนี้แล้วไปจานนี้นะคะ หรือจะลองผิดลองถูกเองก็ได้นะคะสำหรับ Magrood แล้วเป็นคนที่ เรื่องเวลาสำคัญที่สุดในชีวิตนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นจะทำทุกอย่างที่ประหยัดเวลาตัวเองและประหยัดเวลาชาวบ้านด้วย โอเคนะ ตอนนี้มีแพ็กเกจสุดคุ้มมาก แล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกเท่าที่ Magrood จำได้นะ ที่ Magrood บอกว่าจัดมาเพื่อช่วยคนไทยโดยเฉพาะ อันนี้กล้าพูดเลยก่อนหน้านี้ใครที่ติดตาม Magrood มานาน จะทราบว่า Magrood จะไม่ใช้คำว่า Magrood ช่วย ไม่ใช้ มันคือการเอาคุณค่ามาแลกเปลี่ยนกัน แต่แพ็กเกจสุดคุ้มนี้นะคะ เป็นการที่ Magrood จัดเวลา 1 ปี 1 ปีเต็มๆนะคะ แทบจะทุกวันอังคารของเดือน Magrood จะมาสอนนักเรียนผ่านซูม 1 ปีเต็มๆ แล้วคอร์สนี้ที่ตั้งใจทำคือ 1 ปีหลังจากนั้นไม่รู้ เพราะปกติชีวิตยุ่งมากนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสดีๆ อย่างนี้นานๆมาทีนะคะ เรียนเป็นแพ็กเกจค่ะ แล้วเลือกเอาว่าจะเอาแพ็กเกจเล็กกลางหรือใหญ่ ถ้าเล็กก็เจอ Magrood เดือนละครั้ง ถ้ากลางเจอเดือนละ2ครั้ง ถ้าใหญ่เจอเดือนละ3ครั้งนะคะ แล้วทั้ง3ครั้งเนี่ย เนื้อหาที่สอนจะสอดคล้องกัน เจอกันผ่านซูมสดๆ สดๆ ตัวเป็นๆ คุยกันแล้วไม่มีการบันทึกเทปนะคะ เพราะที่ผ่านมามีประเด็นว่านักเรียนไม่กล้ามาเข้าซูมทั้งๆที่ Magrood ก็แถมซูมให้นะ คนที่เรียนคอร์สก่อนหน้านี้นะ คอร์สนี้ คอร์สนี้นะคะ Magrood แถมซูมให้นักเรียนเป็นร้อยๆคนนะ แต่มีประมาณ10คน Magrood ก็คิด เอ๊ะทำไมเขาถึงไม่ค่อยมากันนะ คือซูมมันเป็นช่วงเวลาทองมากนะคะ คอร์สซูม Magrood ขายแพงกว่าคอร์สอื่นๆด้วยนะ แต่ทำไมนักเรียนไม่มาทั้งๆที่ครูให้ฟรี ถึงมาถึงบางอ้อว่านักเรียนบางคนอาย เพราะเวลาเข้าซูมเนี่ย เนื่องจาก Magrood ต้องการประหยัดเวลาให้ทุกคนไง ก็อัดเทปไว้แล้วมาดูกันทีหลัง แล้วก็มีประเด็นว่านักเรียนอาย หนูมาออกเสียง แล้วคนอื่นเขาไม่มาออก เขามาฟังหนู เนี่ยเขาไม่มาเข้าร่วมซูม Magrood ก็เลยโอเค ตัดปัญหา ตัดปัญหาสำหรับคนที่อาย เดี๋ยวเสร็จแล้วค่ะสำหรับคนที่อายนะคะว่าคอร์สเรียนแพ็กเกจนี้ไม่อัดคลิปค่ะ เรามาพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน Magrood ก็รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกตื่นเต้นคือว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะสอนไป สอนไป แต่ไม่ค่อยได้คุยภาษาสวีเดนกับนักเรียน ตอนนี้อยากจะคุยภาษาสวีเดนกับนักเรียนมาก เพราะฉะนั้นใครที่อยากเรียนแล้วก็สนทนาเป็นภาษาสวีเดนกับ Magrood และเพื่อนแพ็กเกจ Magrood ไม่ได้เรียนตามระบบของเขา แต่ความรู้ความสามารถคือ ความรู้ความสามารถทางภาษาคืออยู่ในระดับที่สอบผ่านเป็นล่ามที่มีใบอนุญาตแค่คนเดียวในประเทศสวีเดน ระหว่างภาษาสวีเดนและภาษาไทยนะคะ ไม่ได้เรียนในระบบนะ เพราะฉะนั้นโปรดมั่นใจได้เลยว่าถ้าคุณมาเรียนแล้วคุณตั้งใจเรียนเนี่ยนะคะ จากคนที่เป็นคนเดียวในประเทศสวีเดนที่มีใบประกาศตัวนี้นะ มีใบรับรองคุณภาพนะคะ เรื่องการเป็นล่ามระหว่างสองภาษา ก็ติดต่อมานะคะ แล้วเป็นล่าม Magrood ก็คงจะเป็นอีกไม่นาน มันมีเป้าหมายอย่างอื่นในชีวิตนะคะ โอเค มีอะไรอีก ไม่มีอะไรเนาะ คือเกณฑ์มันมีอย่างนี้ ระดับความรู้ทางด้านภาษาระดับนี้นะ คุณก็ดูว่าจะ คือต้องการจะไปสุดทาง ก็เรียนกับคนที่เขาสามารถพาคุณไปสุดทางนะคะ โอเค ก็เลือกเอานะคะ คอร์สของ Magrood มีเยอะมาก มีเยอะมากนะคะ คือคอร์สตั้งแต่พื้นฐาน มีภาษาในอาชีพ อาชีพที่ไม่ยากมาก กับอาชีพที่ยากมาก ระดับผู้ช่วยพยาบาลก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นติดต่อมาเตรียมความพร้อมให้ ลืม เมื่อกี้คุยเรื่องช่วย แพ็กเกจนี้คือกล้าพูดเลยนะคะ Magrood เป็นคนที่ จะพูดว่ายังไง พยายามพูดอะไรที่มันเป็นจริงที่สุด เพราะว่าไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อชาตินี้ชาติเดียว ไม่ได้ทำธุรกิจเพื่อใช้ชาตินี้ชาติเดียว หลักการทำธุรกิจของ Magrood คือไม่อยากต้องตามไปชดใช้นักเรียนในชาติหน้า เพราะฉะนั้นทำอะไร Magrood จะทำให้นักเรียนคุ้มกว่าเงินที่นักเรียนจ่ายมาเสมอ เพราะไม่ต้องการไปใช้หนี้กันชาติหน้านะคะ หลักสูตรนี้เป็นแพ็กเกจนี้เป็นแพ็กเกจที่กล้าพูดเลยว่า แล้วน่าจะเป็นครั้งแรกที่ Magrood พูดว่าจัดมาเพื่อช่วยคนไทยในเฉพาะ เพื่อช่วยคนไทยโดยเฉพาะ เพราะอีกไม่นานก็จะต้องมีการเข้มงวดมากขึ้นในการที่จะอยู่ประเทศสวีเดนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ติดต่อได้ตามช่องทางที่เห็น Magrood นะคะ หรือค้นหาคำว่า Magrood เฉยๆก็ได้ MAGROOD MAGROOD เห็นหัว